ล่าสุดอัปเดตแล้วเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด 11.5.0 สแกนหน้าไม่ผ่าน สแกนหน้าแล้วต้องไปตู้ ATM เช็ควิธีด่วน คนที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ในแอปเป๋าตังสแกนหน้าก็แล้วนะคะ แต่ว่ายังต้องเอาบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยอีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามหาตู้ ATM กัน แล้วก็เอาบัตรเนี่ยนะคะ ไปยืนยันตัวตนกันนะคะ นี่ก็อันนี้ก็คือไม่ใช่ของเราคนเดียวเนาะไม่ใช่ของพ่ออย่างเดียวนะคะก็มีพี่ๆนะคะ มีน้องๆฝากไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเอาตัวเขาไปก็ได้ก็คือถือบัตรไปเดี๋ยวเราไปเสียบกันที่ตู้
ใช่
ATM ธนาคารกรุงไทยต้องเป็นตู้สีเทาเท่านั้นนะคะ อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เลย เราก็เดินทางมาถึงหน้าธนาคารแล้วนะคะ ตู้ ATM สีเทานะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันจะเป็นตู้แบบไหนนะคะ ให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์เสียบบัตรนั่นเองนะคะ มาถึงที่ตู้แล้วนะคะ หน้าจอจะมีให้เลือกยืนยันตัวตนนะคะ แล้วเราก็กดยินยอมให้ข้อมูลต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยตู้จะบอกให้เราเสียบบัตร ช่องเสียบบัตรจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ โดยวิธีเสียบนะคะ ก็จะเสียบด้านนี้เข้าไปนะคะ ทุกคนเสียบเข้าไปที่ช่องเลยนะคะ ที่หน้าจอก็จะขึ้นตรวจสอบข้อมูลเครื่องจะให้เรานำบัตรออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยว
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ Please take your card. กรุณารับบัตรด้วย
หลังจากยืนยันด้วยการเสียบบัตรประชาชนที่ตู้ ATM แล้วนะคะ เราก็มาเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรานะคะ ใครยังไม่ได้อัปเดตนะคะ อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ เสร็จแล้วเข้า G Wallet ค่ะ เข้ามานะคะ เขาก็จะมีแถบเมนูคนละครึ่งให้เราเลือกนะคะ กดเข้าไปก็จะขึ้นข้อความแบบนี้นะคะ ว่ากรุณายืนยันเพิ่มเติมนะคะ ให้เรากดยืนยัน เสร็จแล้วก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ สู่ขั้นตอนนี้ก็กดยินยอมนะคะ ยืนยันไป ก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตกลงค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ เป็นอันว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งได้แล้วนะคะ ใครทำที่ตู้ ATM แล้วก็อย่าลืมมากดยืนยันในแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ใครกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ